สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับลาวสตาร์จะมีทุกๆวันเลยนะครับ ออกทุกๆวันเลยนะ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับ อ่าก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย เพราะเมื่อวานนี้ถ้าไม่ออกเบิ้ลนะ คิดว่าเข้าแน่ๆ ตัวที่อาจารย์ให้อ่ะ มันมาหลักร้อยอ่ะห้า มาหลักร้อย ห้านะครับ ก็คือหลุดแหละประมาณนี้ หลุดก็คือหลุดนั่นแหละเจ็ดหนึ่งห้าเก้าเก้าโอ้ ไม่น่าออกเบิ้ลเลย ถ้าไม่ออกเบิ้ลมันต้องเหลือตัวใดตัวหนึ่งมาแน่นอนให้เด่นไปประมาณนี้นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่หลุดนะครับ เมื่อวานนี้เข้ามาทุกวัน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 เลย มีเมื่อวานนี้หลุดเอ่อก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆๆๆนะ แนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ เป็นหลักนะ ทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ใครชนชอบค่อยเอาไปจัดนะครับ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ อืมประมาณนี้ ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ เราก็มาเริ่มชมกันเลยนะครับสำหรับลาวสตาร์วันนี้นะ เอาคืนนะครับ เอาคืนเด้งๆเลยนะครับ วันนี้นะขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี เฮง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 นะครับ อืม ลาวสตาร์ลาวสตาร์ไม่ใช่นะครับ อันนี้อันเก่านะ ลาวสตาร์หกเจ็ดแปดเน้นที่หกกับเจ็ดนะครับ เน้น เน้น หกนะครับอืม หกอะไร ศูนย์หก หกอะไร หนึ่งหก หกอะไรสองหก หกอะไรสามหก หกอะไรสี่หก หกอะไรห้าหกนะครับ ไปกลับเลยนะ หกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหกหกสามสามหกหกสี่สี่หกหนึ่งหกห้าห้าหก อืมครับ ส่วนเจ็ดนะครับเจ็ดอะไร เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับ ตัวกันคืออะไรตัวกันคือแปดนะครับ กันนะ แปดอะไรอ่า <laughs> หลุด รูด รูดอะไร รูดแปดกับ หกนะครับ ตามนี้เลยนะครับจดไปนะจดไปนะครับตามนี้เลย อืม ทันไหม ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำร่ำรวยๆนะมีเงินแสน มีเงินล้านไปถึงไหมมีเงินล้านบางคนก็มีเงินล้านอยู่แล้วแหละเนาะอืมเงินล้านแต่ ไม่บอกใครอะไรอย่างนี้อืมแต่อาจารย์ดูออกว่าใครมีเงินล้าน <laughs> อ่าจดแล้วนะครับอืม ขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีโชคดี โชคดีครับ ตามนี้เลยนะครับเด้ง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 นะ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ